สวัสดีครับคุณพ่อครับ รับน้องส้มครับ ว่าจะชวนไปทำบุญนะครับ
ใหม่ Bridgestone ไมล์ศูนย์หนึ่ง
จะไปตามมาให้
ส้มรอพี่แป๊บ ผู้ใหญ่สมัยนี้หลอกยากนะ ว่าแต่เราไปไหนกันดีเนี่ย
ก็ยางมันฟ้อง ใหม่ Bridgestone ไมล์ศูนย์หนึ่ง Sport Look
Bridgestone.
One minute.
We'll be ready in one minute. Sir, we're ready.
มันไม่มีจริงหรอกครับ ความคิดแบบเนี้ย
มาหาความคิดที่เป็นจริงได้ ภัทรประกันภัย เปลี่ยนความคิดให้เป็นความจริง
เละเลย
ตัวนั้นสงสัยจะเป็นแฟนมันแน่ๆเลยน่ะ
ทำไมไม่ใช้แผ่นฝ้าเฟล็กซิบอร์ดตั้งแต่แรก ทำไม
ฝ้าแตกเป็นเรื่องใหญ่ เปลี่ยนด่วน แผ่นฝ้าเฟล็กซิบอร์ดตราเชอร่าเนื้อเหนียวตอกง่ายไม่แตกร้าว
สวัสดีครับพบใครครับ
พบคุณมานพครับ
แลกบัตรครับ
ไม่ทราบว่าพบใครคะ พบคุณมานพครับ
เดินตรงไปแล้วซ้ายมือเลยค่ะ รับกาแฟไหมคะกำลังอุ่นๆเลยค่ะ
เพิ่งเปิดบริษัทก็อย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะ คุณเอกสิทธิ์หรือเปล่าคะ
ต้องขยันทำทุกอย่าง
อ้าว เอกสิทธิ์ผมมานพครับ เชิญครับเชิญ
เราสนับสนุนคนขยัน กาแฟกระป๋อง Black Up Black Up
ขอทิชชู่ห่อหนึ่งครับ
ห้าบาท
ห้าบาท
หนึ่งพัน ทอนเท่าไหร่นะ
เก้าร้อยเก้าสิบห้าครับ โทษทีนะครับผมผมผมช่วยนะ
ไม่ออก
อ่าเก้าร้อย เก้าร้อยเก้าสิบห้าครับมา
เท่าไหร่นะ
เก้าร้อยเก้าสิบห้าบาทครับ
เก้าร้อยเก้าสิบห้า
เก้าร้อยเก้าสิบ
แปด
ไม่ต้องเลยครับป้าไม่เอาทิชชู่แล้วครับ ผมผมเปลี่ยนเป็น กางเกงในครับ
ยุคนี้ต้องเร็วนะครับ ใช้บัตรเงินสด Smart Purse ดีกว่า
แบงค์อะไรวะ ไม่เห็นมีเงินเลย มีแต่โยเกิร์ต
ยังไงอ่ะ กินลองท้องไปก่อนดีไหมพี่
ดีเหมือนกัน
มีปัญหาเรื่องสายตาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญจริงๆดีกว่าที่แว่นท็อป
ผมส่งไปสองกล่อง
เฮ้ยเอกมีอะไรช่วยบ้าง
ผมเซ็นรับอยู่ตรงเนี้ยไอ้บอยวันนี้วันอะไร
สุก
เชียร์
ได้จอดป่ะวะ
เฮ้ย
ก้ามปูอบวุ้นเส้นครับ
มีอันเดียวด้วย
ฝนเอาก่อนเลยครับ
ขอบคุณค่ะ อืมหวานอ่ะพี่
เหรอ
อืม